มัวแต่ตื่นตระหนก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ป๋องครับ
มัวแต่ตื่นตระหนก
สวัสดีครับพี่ป๋อง
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ป๋องมาจากจังหวัดไหนครับพี่ป๋อง
ผมมาจากจังหวัดแพร่ครับมาจาก
จังหวัดแพร่
ครับผมแต่เส้นทางจริงมาจากกรุงเทพมหานครครับ
อ๋อ
คนจังหวัดแพร่นะครับ
เป็นคนจังหวัดแพร่
ครับผม
ครับ
วันนี้จะกล่าวคำว่าสวัสดีกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนเนาะ
พี่ ครับผม
ครับผม ได้มาร่วมกับเดินทางหลวงตาก็
ครับ
มาสละ แห่งความสุขของเราอะเนาะ
ครับพี่ป๋องรู้จักหลวงตาบุญชื่นนี่นานยังครับ
ครับผม นานแล้วนานแล้วนานแล้ว
นานแล้วครับเนาะ
รู้จักหลวงตาบุญชื่นนานแล้ว
ครับ
ครับผม
พี่ป๋อง อ่า เริ่มติดตามบุญชื่นนี่
เริ่มติดตามหลวงตาบุญชื่นตั้งแต่ปีที่ปี63
ปี63
แมนปี 63แล้วก็ติดตามมาตลอด
ครับผม ครับผม
งวดที่แล้วที่ไปเหนือที่ผ่านทางบ้านก็อยากจะติดตามเหมือนกันแต่ภารกิจมันเยอะเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็มีโอกาสได้มาติดตามปีนี้ก็เป็นถือว่าโชคดีของเรากับครอบครัวและเป็นมงคลเด้อครับเด้อ
ครับผม อืมพี่ป๋องเริ่มติดตามปีนี้ตั้งแต่ช่วงไหนพี่ป๋องครับ
ตั้งแต่ อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีที่วัดเขาแหลมนะครับนะ
โคก จังหวัด อ๋อครับผม
ครับผมแล้วก็ตามหลวงตามาได้5 วันแต่มีภารกิจต้องกลับกรุงเทพ
ครับ
ก็เลยกลับไปกรุงเทพรอบนึง
ครับผม
แล้วกลับมาอีกทีก็มา ติดตามหลวงตาอีกครั้งที่2ก็ที่ โรงเรียนโนนศิลา
ครับผม
นะที่ขอนแก่นเนาะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ติดตามมาตลอด
ครับ ครับ
เดินตามหลวงตามาตลอดครับผม
ครับ
ครับเป็นเวลาทั้งหมด20
พี่
วัน
20 กว่าวัน
20วันครับผม20วัน
พี่ป๋องผมถามแบบตรงๆเนาะแบบว่า พี่ป๋องศรัทธาในหลวงตาในส่วนไหน
ปฏิปทาของท่านดีกว่า
ปฏิปทา
ศีล
ศีล
การธุดงควัตรของท่าน
ครับผม
นะ ที่ท่านจาริกมา เข้าใจว่าไม่บกพร่องเลย
ครับ
นะคำว่าศีลของท่านไม่บกพร่องนะ
ครับผม
จิตที่ตั้งมั่นไว้ที่จะเดินจากภูเก็ตมาถึงบ้านเสาเล้าใหญ่ที่ก็ เป็นอะไรที่ ทุกข์กับสภาพสังขารของท่านนะเนาะ
ครับ
กับญาติธรรมทุกคนก็ ร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงตานะที่เดินมาถึงบ้านเสาเล้าใหญ่ได้
ครับ ครับ
อย่าง สวัสดิภาพนะสมบูรณ์ทุกอย่างละเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมขออนุโมทนาบุญกับสาธุชนทุกท่านนะครับเด้อครับผมสาธุนำครับเด้อสาธุครับ
ครับ สาธุครับครับ
ครับผม วันนี้ก็ได้ เวลาจำพรากจากลาไปทำภารกิจที่กรุงเทพเด้อ
โอ้ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจำภาพจำเรายังไม่จบเลย
โอ้เอาว่ะต่อ
ครับ ผมขอถามอีกอย่างหนึ่งแบบ พี่ป๋องตามหลวงตาเนี่ย พี่ป๋องได้อะไร
ได้ความสุขทางใจ
นะความสนใจ
อุทิศทุกอย่าง ให้กับตัวเรา ให้กับครอบครัว ญาติพี่น้อง ผู้บังเกิดเกล้า
ครับผม ครับโอ้ ขออนุโมทนาสาธุกับผลกุศลกับพี่ป๋องพี่ป๋องถ้าเกิดว่าหลวงตาท่านจาริกธุดงค์
นะ
ที่อื่นเนี่ยพี่ป๋องคิดว่าจะตามหลวงตา
ตาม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 ใช่ใช่ตาม
ตาม ตามเนาะ เออ
ตาม
คือ
จะมากจะน้อยแล้วแต่สถานการณ์และเหตุปัจจัยที่พาไปเด้อ
ครับ
นะครับนะ ถ้าใครมีโอกาส คิดว่าจะมาร่วมบุญเดินกับหลวงตาเดินธุดงค์กับหลวงตา ลองมาเดินดูครับผมนะ ว่าเป็นยังไง
ครับ
นะครับนะทรัพย์ต่างๆที่ญาติธรรมถวายกับหลวงตาข้างทางเอาไปไหนมั่งก็มาติดตามดูครับเด้อจะได้เกิด เหตุสงสัยจะได้หมดไปนะครับนะ
ครับผม
ครับผม
ครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับพี่ป๋องครับนะ
ครับผมสาธุน้ำนะครับเด้อสาธุครับ
ขอบพระคุณครับสาธุครับเดินทางปลอดภัยนะพี่ป๋องนะ รัก
ครับผมครับผม
คิดถึงเสมอนะครับนับถือพี่ป๋อง
เดี๋ยว
เหมือน
เราตั้งกลุ่มไลน์มีกลุ่มอ่ะ
พี่เป็น พี่เป็นเพื่อน คนหนึ่งนะครับพี่ป๋องนะสาธุด้วยครับพี่ป๋องครับผมขอบคุณครับ
สาธุครับผม ไป
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
อันนี้ก็เป็นพี่ป๋องนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ